สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องก่องจ่อง ซาแนลอีกแล้วเนาะครับเนาะมาอยู่กับเกมใหม่ล่าสุดเลยครับผมปาร์ตี้เนาะ ร้อนแหงสุดเวียงว่าซั่นเอ้าจัดไปสิเวียงซ้ำไดครับผมมื้อนี้เนาะสำหรับ มื้อนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเนี่ยเด้อครับเด้อมา พร้อมแล้วก็ไปมาขยับเบ็ดก่อน จัดไปจักเบ็ดทั่วใดดีวะ อืม เบ็ดห้าสิบนี่เหรอวะเนาะมา เปิดเทอร์โบครับผมทุน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสาม auto สามสิบเทียเงาๆไปเลยครับผม โอ้ยลินรอบใดก็บ่เข้าใจจักเทียมันเป็นจังไดเดี๋ยวนี้เกมนี้มันแตกยังไดแตกแบบงงๆบ่ เนาะเออดากอนบอลเข้าไปครับผมดอกนี้สวยงาม จัดอีกโอ้โหบ่ไหลเหวะ โอ้ปังเกินดอกแรกก็ตกไปหกร้อยแล้วเอ้า จังไดต่อจังไดต่อจังไดต่อ โอ้โหเนาะบ่แตกซ้ำ เอาได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ครับผม มาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอือหือ มาวิบวับวิบวับวิบวับพามพาม เฮ้ย เออ มา อือหือแตกสี่สิบ มันเบาเกินหะนะ เออเอาเอาน้อยเอาน้อยเอาน้อย สวยงามครับผมช็อตนี้โอ้โหจัดไปอีกจัดไปอีกอีกเที่ยวโอ้โหคอมโบโหดๆเงาๆไปเลยครับผม โอ้โหเป็นจังไดล่ะอือหือ จัดไปอีกหกร้อยอือหือ มาวิบวับอีกแล้ววิบวับอีกแล้ววิบวับจังไดจังไดเออสวยงาม โอ้ยแหงเหรียญแหงงงครับผมเกมนี้ <laughs> เนาะโอ้เอาเอาน้อยเอาน้อยเอาน้อยมันสิมาบ่มานี่เออ รุ่นอย่างเดียวครับผมมันสิแตกหรือบ่แตก <laughs> เบิ่งบ่เข้าใจวะเนาะโอ้ อือหือวิบวับอีกแล้ววิบวับตัวใดตัวใดโอ้ยไม้ทองคำเรียบร้อยอือหือไม้ทองคำครับผมดอกนี้ โอ้โหจัดอีกจัดอีกเที่ยวอีกเที่ยวจังไดเออสวยงามอือหือ เอาน้อยเอาน้อยเนาะอือหือสำหรับ สายทุนหน่อยนี่มักแหละผมว่านี่ มักอีหลีแหละเนาะโอ้โห สูตรนี้ใช้ได้จริงครับผมเนาะก็รับประกันเลยค่ายนี้อือหือปังปังกันไปเลยครับผมยังบ่เซาอยู่ แต่ว่ามันต้องเล่นเป็นช่วงเวลาของมันนะครับนะโอ้โห ลางเที่ยปั่นไปมันก็บ่แตกครับผมฮอดเวลามันถึงสิแตกนั่นละ มันเป็นจังซี่ล่ะเออเนาะเออสวยงาม เอ้าสวย ผู้ใดสิว่าเว็บนั่นบ่แตกอันนี้บ่แตกอันนั้นบ่แตกมันบ่แม่นครับผม เนาะเออฮอดเวลามันก็สิแตกเองละอันไหนก็เออ จัดไปดอกนี้จังไดเรียบร้อย เปี้ยงเข้าให้โอ้โหได้สองดอกเองวะ อีกเนี่ย สวยงามอือหือคูณสามเข้าไป จังไดสวยอือหือจัดมาอีกจัดมาอีกจัดมาอีกวีบวับอีกแล้วไหมปลดหนี้บ่ ไหมทองคำเรียบร้อยอือหือไหมทองคำเข้าไปครับผมดอกนี้เอาคูณห้าเข้าไป มารางวัลก้อนโตแน่นอนครับผมผมว่านี่ ไว้ลงอีกเอาจัดไปครับผมอืมใส่อย่างเดียวครับผมใส่บุ่มบั่มเลยเป็นจังไดล่ะ โอ้โห รางวัลก้อนโตไปดิโอ้โห super mega พุ่นเหลียวไว้รางวัล mega ครับผมสองพันสองร้อยเจ็ดสิบอ๋อจัดไป มีอีกบ่มีอีกบ่เฮ้ยวีบวับอีกแล้ววีบวับอีกแล้ววีบวับวีบวับวีบวับจังได พามพามอือหือสุดจัดวะเอายังได้อยู่ยังได้อยู่เคอีกสวยงาม อีกบ่สวย อือเคอีกเอามาเคมาดีวะเฮ้ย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 ดอกนี้โอ้โหยังได้อยู่ครับผมเงาไปเงาไป บักไข่มุกอันดามันอันดามัน อันดามันโอ้ยหยังวะเออไว้หลงอีกสวยงามจัดไปอีก โอ้โหเรียบร้อยครับผมดอกนี้ โอ้โหนักนักจัดเต็มเต็มไปเลยโอ้ได้อีกเนาะสวยงามอือหือยังยังยังครับผมซ่อมไว้ซื่อๆเออบัดทามันแตกแม่เออสวยงาม จัดไปอีกอือหือ ดากอนบอล โอ้โหดากอนบอลบ่แตกวะ ยังบ่แตกเอาดอกนี้ก็แล้วกันจังไดจังไดพามพามไว้เกิดแบบนี้โอ้โหได้หน่อยเกินหัวหน้า โอ้โหขอแห้งๆกว่านี้ขอแห้งกว่านี้ จังไดพามพามไว้เกิด เออสวยงามครับผมเกือบเต็มนาโอ้โห สองพันเก้าคุณเลียววายยังบ่จบอยู่ยังบ่จบอยู่ไหลโตเรียบร้อยอือหือเอาอีกหน่อยอีกหน่อยโอ้โหวีบวับอีกแล้ววีบวับวีบวับวีบวับตัวใดตัวใดเดี๋ยวนี้ เออมัน อีหยังวะ เออดากอนบอลโอ้ยลืมซื้อครับผมลืมซื้อ ไว้ลงอีกเอาจัดไปครับผมโอ้โหเงาเงากันไปเลยมือนี้ อือหือ เต็มเต็มครับผมคอมโบโอ้โหคอมโบสุดโหดวะ เอาอีเกียครับผม จัดมาอีกจัดมาอีก โอ้โห รางวัลผมว่ามี mega แน่นอนผู้เลียวาย super mega ครับผม หกพันห้าร้อยเก้าสิบครับผมโอ้โหก็ปังเกินหนะเนาะมันก็สีโพดไปดอกเอายังอยู่ยังอยู่โอ้โหเอาสั้นก็เอาซ้ำนี่ก็พอละครับเนาะก็ฝากเนี่ยครับผมค่ายนี้รับประกันเลยปังปังครับผมเนาะเออก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเนี่ยเด้อครับเด้อช่องก่องจ่อง ซาแนลเนาะครับเนาะก็มี วีหนึ่งปั่นมาใหม่อีกครับผมโอ้ยซองเก่าหายไปแล้วครับผมเขากีบเมฆ